ร่วมงานกับแกรมมี่ครั้งแรกหลังจากหมดสัญญาเลย เป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นดีค่ะ <laughs> สถานที่ใหม่ค่ะ
อืมทำไม
ต้องร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆต้องปรับตัวหรืออะไรยังไง
ค่ะก็จริงๆละครยังไม่ได้เปิดกล้องอะนะคะแต่ว่าก็ก็มีบางคนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วเคยร่วมงานกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีค่ะ
จริงตอนติดต่อมานานหรือยัง
ค่ะก็ติดต่อมาประมาณน่าจะประมาณสักปลายปลายปีที่แล้วค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจรับคะ
ก็ก็คนที่ทำก็เป็นทีมงานที่โฟเคยร่วมงานด้วยอะค่ะแล้วก็เป็นซีรีส์น่ารักดีก็เลยอยากเล่น
จริงๆหลายคนมองว่าจากจบจากนู่นแล้วมาเปิดตัวกับค่ายคู่แข่ง
อ๋อจริงๆไม่ไม่ได้แบบว่าตั้งใจหรือจงใจอะค่ะก็มีเอ่อตรงไหนติดต่องานมาแล้วเราสนใจที่จะเล่นอะไรเงี้ยค่ะเราก็รับค่ะเราก็ยังไม่ได้ได้ดูว่าจะเป็นของค่ายไหนเป็นคนทำอะค่ะ
สถานะตอนนี้ถือว่าเป็นนักแสดงอิสระ
ค่ะก็เป็นนักแสดงอิสระค่ะตอนนี้
กับ อาร์ เอส คือหมดถาวรแล้วเลย
ค่ะหมดแล้วค่ะหมดเลย
กับทางแกรมมี่จะมีการเซ็นสัญญาอะไรกันหรือเปล่า
สัญญาค่ะยังยังไม่ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ
ที่นี่มียื่นยื่นข้อเสนออะไรให้เราไหม
ข้อเสนอโอ้โหนี่โฟเพิ่งแบบเพิ่งจะมาได้แบบครึ่งเดือนเองค่ะ <laughs> ก็ยังไม่ได้มีแบบว่าทางผู้ใหญ่หรืออะไรเข้ามาคุยว่าแบบเออจะมีการเซ็นสัญญาหรืออะไรยังค่ะ
กับทาง อาร์ เอส เองโอกาสร่วมงานกันอีกครั้ง
ยินดีค่ะยินดีเลยถ้าเกิดทางผู้ใหญ่เห็นว่าเราเราเหมาะสมกับบทบาทที่เขาอยากจะให้เราเล่นเราก็ยินดีค่ะ
เรียกว่าไม่ได้โบกมือลา อาร์ เอส ถาวร
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
พี่โฟแบบนี้มันเหมือนเป็นการปิดตำนานโฟร์มดอย่างเป็นทางการแล้วไหมคะ
ใช่ค่ะก็ก็ก็ไม่มีแล้วค่ะก็อย่างที่บอกไปน่าจะประมาณกลางปีที่แล้วอะค่ะว่าว่าเราก็ยุบวงไปแล้วอะค่ะ
เราเสียดายไหมคะ
เสียดายไหมก็เสียดายค่ะสิบปีโฟร์มดแต่ว่าก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นใหม่
จริงๆได้คุยกับผู้ใหญ่ทางนู้นบ้างไหมคะว่าแบบเฮ้ยรับงานที่นี่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออมีมีปรึกษาผู้ใหญ่บางท่านนะคะว่าเออเรามีละครบทแบบนี้มาน่าสนใจไหมน่าสนใจดีโฟอยากเล่นก็ปรึกษาบ้างค่ะ
ไม่ได้เรียกว่าแบบจบกันแบบไม่สวย
ไม่ค่ะจบกันด้วยดีค่ะ
อย่างตอนนี้คือเราก็มาสายทางนักแสดงตรงๆแล้วใช่ไหมคะเต็มตัวแล้ว
ค่ะตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงใช่ค่ะใช่ใช่ก็มากกว่าแต่ว่าเพลงก็มีติดต่อมาบ้างค่ะแต่ว่าเราก็ขอขอก่อนยัง
ติดต่อนี่คือเป็นค่ายหรือว่าเป็นอะไร
ค่ะก็เป็นค่ายเพลงมาติดต่อว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวทำเพลงให้ไหมออกซิงเกิลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เออขอขอคิดก่อน
แต่ว่าไม่ได้ติดต่อให้ไปเซ็นสัญญาหรืออะไรอย่างงี้
ยังค่ะเรื่องสัญญาทางค่ายต่างๆก็ยังไม่มีเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งได้เป็นอิสระอะเนาะเราก็อยากแบบฟรีแลนซ์รับรับงานเต็มที่อย่างที่เราอยากทำ
คือณตอนนี้ happy กับการเป็นอิสระยังไม่อยากมองหาค่ายไหนใช่ไหม
ค่ะตอนนี้ก็ happy ดีค่ะก็มีหลายๆค่ายหลายๆที่ติดต่อมาค่ะก็ก็รับเล่นไปแล้วก็ก็มีบ้าง
แต่ว่ามีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับที่ไหนอีกไหมคะหรือว่าเราโอเคกับนักแสดงอิสระดีกว่า
ตอนนี้นะคะณตอนนี้ก็ยัง happy ดีกับการเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
งานเพลงจะได้
งานเพลงอะค่ะถ้าเกิดตอนนี้เร็วๆนี้คงยังค่ะ
นอกจากงานแล้วเห็นล่าสุดไปวันเกิดใคร
อ๋อใช่ค่ะพอดีว่าไปทริปดำน้ำค่ะ
อันนี้ไปสองต่อสองหรือไปกันเป็นทีม
โอ้ยดำน้ำไม่ได้ดำกันสองคนนะคะก็ไปกันเป็นกลุ่มค่ะแต่ว่าก็ทยอยตามๆกันมาค่ะ
มีเห็นไปทานข้าวกันสองคนด้วย
ต้องมีหลายคนไม่งั้นใครจะถ่ายให้ มีหลายคนค่ะแต่พอดีว่าวันเกิดเขาพอดีเราก็เลยแบบทางเจ้าของรีสอร์ทที่รู้จักกันเขาก็ทำเค้กมาให้น้องเราก็เลยสวมรอยว่าเป็นเค้กเราเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้เรียกว่าสนิทกันมากขึ้นไหมคะ
สนิทกันมากขึ้นไหมไม่ไม่สนิทกันมากขึ้นก็เท่าเดิมค่ะเพราะว่าจริงๆรู้จักแล้วก็สนิทกันมาประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ
หลายคนมองว่าเป็นคู่หนึ่งปากแข็งเหมือนกัน
ค่ะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ปากแข็งอะไรแต่แค่มันไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านี้ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเขาบอกว่าเดินหน้าจีบเราแต่ตอนนี้สถานะคือเขายังจีบเราเหมือนเดิม
ไม่รู้ต้องไปถามเขาโมไม่รู้แต่ว่าทุกวันนี้คือยังเหมือนเดิมอยู่ก็คืออ่ะไปว่างก็ไปกินข้าวดูหนังไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆก็มีภาพหวานๆออกมา
ตลอด
ก็เหมือนไปดำน้ำไปเล่นน้ำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถ่ายรูปเล่นกันใช่
ในสถานะตอนนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนี้พอโสดค่ะโสดนะคะค่ะ <laughs>
เรียกว่าการความสัมพันธ์เขาไว้ไหมคะโฟค่ะ
กักไหมล่ะคะก็ไม่ได้กักแต่ว่าก็สัมพันธ์แบบนี้เพราะว่าโอเคค่ะยังไม่ได้อยากมีแฟน
ยังมีคนอื่นๆเข้ามาบ้างไหมคะ
คนอื่นที่เข้ามาค่ะก็ก็ยังอะค่ะ
ก็เลยว่าตอนนี้สนิทกับทางไทยที่สุด
ก็ค่ะก็สนิทค่ะ